วงพ่อเจ้าขา เหรียญทำน้ำมนต์ของหลวงพ่อ ประหลาดมาก เพราะอย่างนี้ คือลูกเป็นลูกทรมานมานานแล้ว หนึ่งเป็นโรคมะเร็ง สองเป็นโรคประสาท สามเป็นโรคอื่นๆแทรกอีกเยอะ ลูกก็เลยฮะ
สี่ หรือแล้วก็สี่
ตีอะไรครับพ่อครับ
เล่าทับจาง
<laughs> โอ้อันนี้ผมก็เป็นด้วยครับยกทรงก็เป็นไม่ใช่ก็ <laughs> ดังนั้นลูกก็เลยเอาเหรียญหลวงพ่อไปใส่ในขันแล้วก็ลองทำพิธีอาราธนาดูก็ปรากฏว่าอย่างดังต่อไปนี้ หนึ่งเมื่อดื่มน้ำมนต์แล้วจะมีอาการสั่นหนาวสะท้านเหมือนกับคล้ายกระดูกจะงอกจะออกมานอกหนังอย่างนั้นแหละค่ะ
นี่เป็นเต่า
<laughs> อ๋อเต่านี่กระดูกต้อง
อยู่ข้างนอก
เอาอยู่ข้างนอกนะ แล้วก็ที่ประหลาดใจก็คือว่าเมื่ออาการต่างๆหายเงียบสงบดูแล้วปรากฏว่ามะเร็งหายประสาทหายโรคต่างๆหายไปหมด ลูกก็เลยสงสัยอยากจะกราบเรียนถามหลวงพ่อว่าที่โรคต่างๆหายไปนั้นเป็นเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรท่านเกรงใจเหรียญน้ำมนต์หลวงพ่อหรือเปล่าเจ้าคะ
เอางี้แล้วกันกินน้ำมนต์หายก็แล้วกันไม่ต้องถามต่อ
ยังไง ครับครับครับ
มาเรื่องหมดราวไปนะ
แหมขนาดมะเร็งหายนี่น่าดูนะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้ามะเร็งหายแล้วมาลงมาเสงก็คงไม่
ใช่มาลงเสียงก็ไม่เป็นไร
คงจะไม่เป็นไรถ้าใครเป็นโรคนั้นนะ
เขาแน่เขาแน่จิตใจเขาแน่
ครับโอ้ยอันนี้อยู่ที่กำลังใจด้วยนะ
อยู่ที่กำลังใจใช่
ครับก็ขอโมทนา